อยากให้ยายตรงแล้วทายเอาใหญ่
เดี๋ยว
พี่สวยมากเลยครับ
คนติดตามแล้วเพิ่มเพิ่ม
เดี๋ยวเสน้องอ่าน้องแอนน่ะฝากเพจแม่ไว้
เออฝากเพจยายตรงให้แน่
เพจ ซื้อยังก่อนยายโต้ง
ยายต้มตลาดควายแฟนเพจ
ให้พี่น้องติดตามแล้วแน่
ตลาดอะไรนะ
ตลาดควายแฟนเพจ
ตลาดควายแฟนเพจ
คุย
อย่า
คุย คุย
เพจ
<laughs>
แอนอยู่นู่นค่ะ
ฝากให้แน่นั่นฝากให้ยายตรงแน่
แอนแอน
ฝากเพจยายตรงเลยด้วยค่ะพี่น้องกดติดตามให้กำลังแรงใจเดี๋ยวพอกันกับยายตรงในอ่า
เออ
เอ บี Story อี พี สาม
อี พี สามวันที่
ยายตรงเป็นแม่ค่ะ
อ่า
แผงอ่าพระบิดา
<laughs>
เออเลิศ
ที่นี่ได้นี่
แผงพระบิดา
ไม่ใช่เป็นพระบิดาเหรอ
ไม่ใช่ ก็คือขายสินค้าทุกอย่าง
เอาคันคันย้ายบึงแล้วพอแต่งหน้าเนาะแล้วอันปล่อยผมออกแล้วก็ใส่ตั้งแต่ตัวคือคันเลยเด้คือพระบิดาเลยเด้
แมนแมน
เอาเพจเต้น้ำเน่ป่ะดิ
เออโอเค
เพจยังอีก
เต้วีระชัยซื่อๆ
เออ
โอ้ยเตะวิทยาชัยมาเป็นคนติดตามหลายอยู่หมอ
บอ
เออ ป้ามีหอดแสงเลเซอร์
ใช่ค่ะ
นั่นเดี๋ยวอยู่ข้างๆนั่นดิ
โอ้ ย นวดตะยานแถ
แจงเลเซอร์
โอ้ยคุณนายเอาพักผ่อนให้เต็มที่นะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยเช่นกันนั้นมา
จวง
เจอกันวันที่
วันที่
อ๋อ
สิบสี่บอก
อ๋ออ๋อ แล้วไม่เห็นหน้ากันเลยนะตั้งแต่คบกับอีจวง
อืมอืม
อีจวงเออ
นี่ไม่มาใกล้เลยเนาะ
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
เออ
เจ้าให้ข่อยแม่มือนั่นแม่
คนที่ตกได้
ก็ให้เจ้าน้อเขากำลังไทยอัน
หยังมันนี่เลย
สากกัน
อยากจะได้
สากหวีดวิวกันอยู่เจ้าของจะได้จะงางสวนไปสวนมาสองรอบสามรอบเนาะ
มันมันเป็นแผนการ
แผนการอะไร
แผนการของมัน
ว่าเห็นไหม
เอาไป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 พักผ่อนนะคะ
เอากันอีเลียนบอกกับอีจวง
ไม่มีอะไรนะไปโอเคค่ะ
เอากับเจ้ามันละ
สวัสดีค่ะ